เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่พระอุโบสถวัดมัชฌิมวาสพระอารามหลวง นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีอุปสมบท สามเณรผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชา อุปสมบท เก้าสิบเก้า รูป เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา โดยมีพระธรรมวิมลมุนีเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี เจ้าอาวาสวัดมัชฌิมวาสพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และเป็นพระอุปัชฌาย์ ทางนี้ในเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ ได้เข้าร่วมกันถวายภัตตาหารเช้า แด่พระภิกษุสามเณรที่เข้าร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบท รวม หนึ่งร้อยห้า รูป อันหนึ่งในระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระนวกะที่ร่วมบรรพชาอุปสมบท เก้าสิบเก้า รูป มีกำหนดออกรับบิณฑบาตสัญจร ในแต่ละอำเภอของจังหวัดอุดรธานีจำนวน สิบห้า วัด จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญใส่บาตร อาหารแห้ง อาหารคาวหวาน แด่พระนวกะทั้ง หนึ่งร้อยห้า รูป ที่ร่วมโครงการโดยพร้อมเพรียงกัน
ยะถามณิโชติระโสยะโตโพสันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สำหรับนี้พระนวกาศนะครับ ได้ประจำยัง โต๊ะ ภัตตาหารนะครับซึ่งได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน
บวชมาแค่สามสิบรูปเลยเป็นพระ